เตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แคปไว้ได้เลยนะ คลิปที่แล้วแอดลงวันที่ผิดนะคะ เป็นวันที่ 16 กรกฎาคม 66 แอดขอโทษนะ อันนี้แอดมาลงคลิปให้ใหม่เพิ่งสังเกต เพิ่งเข้าไปดูนะ เป็นสูตรอันเดียวกันนะคะ แต่แอดพิมพ์วันที่ พิมพ์เดือนผิด แอดจะเลยมาลงคลิปใหม่ให้ มาลงคลิปให้ใหม่ 16 สิงหาคม 66 นะคะ บน เอ้ย บนไปกลับนะคะ บนไปกลับเท่านั้นนะคะ เน้นบนอย่างเดียวนะคะ ล่างนี่คือแถมนะ อันนี้ถูกนะคะ เดี๋ยวแอดจะพิมพ์ให้ถูกคือ 16 สิงหาคมนะ 66 นะคะ บนเท่านั้น ถ้าล่างมานี่คือแถมนะ ไปกลับนะ บนนะ สูตรดับของแอดดับ 1 กับ 3 นะ 10 หน่วยบนไม่มี 1 กับ 3 นะ มาหลักร้อยได้ อันนี้เป็นสูตรบนที่เข้าตลอดไม่เคยหลุดนะ งวดที่แล้วแอดก็ได้ 53 นะคะ แอดบอกเลยนะ ถ้าแอดตามหวยตัวเองนะ แอดไม่ไปละเมอกับหวยคนอื่นนะ แอดได้ทุกงวด แอดบอกเลยนะ ไม่ได้โกหกนะคะ พูดจริงนะ คือท่านใดชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากันนะ แต่ถ้าท่านไม่ชอบแอดไม่ว่า แอดเปิดสถิติให้ดูย้อนหลังนะ เน้นบนเท่านั้น บนนี่มาแน่ ล่างนี่คือแถมเท่านั้นนะคะ ล่างนี่คือแถมนะ หวยแอดคือเน้นบนนะคะ อันนี้สถิติย้อนหลัง คือให้ท่านกลับไปดูได้นะ ไม่ต้องให้แอดมาย้อนดูหรอกนะ นะคะ แอด ถ้าท่านใดที่เข้ามาดูนะ แอดอยากให้ตามแอดตลอดนะคะ เพราะว่ามันไม่เคยหลุดเลยนะคะ ยาวมากไม่เคยหลุดเลยนะ สูตรเนี้ย ไม่มีหลุดแน่นอนค่ะ แอดมั่นใจเลย ถ้าแอดตามของตัวเองนะ แล้วก็ตัดดับตามเนี้ย ตัดดับตามที่แอดตัดเนี่ย แอดตัดดับแล้วรู้สึกว่ามันจะเหลือของแอดเองนะ แอดตัดเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 15 ชุดนี้รูดได้เลยนะ บนเท่านั้นนะคะ ถ้ามาล่างด้วยนี่คือแถม แต่บนนี่มาแน่ แอดตัดแล้วเหลือแค่ 15 คู่นะ แอดมั่นใจว่าได้เงินแน่นอน ท่านชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อแอดนะคะ ถ้าท่านคิดว่าตัวเลขมันเยอะไปนะ หาเจ้าดับแม่นๆ มาตัดออกได้นะคะ บนเท่านั้นนะคะ ไปกลับนะ คือต้องไปกลับนะคะ บนอย่างเดียว ถ้าล่างมานี่คือแถมนะคะ ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดนะ สวัสดีค่ะ